สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาเล่นเกมหนอนกันค่ะ เย้ อันนี้ไม่ใช่เกม Roblox หรือเกมอะไรทั้งสิ้นนะคะ เป็นเกมหนอนนะคะ แต่เราไม่รู้ว่ามันชื่ออีหยังนี้ มันชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกตัวละครกัน นี่ค่ะที่เราเลือกไว้นะ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ตอนแรกเราเอาสีม่วงเพราะแม่เราให้เอาสีม่วงแต่เราไม่ชอบแล้วเราเอาอย่างอื่นดีกว่า นี่นะคะเราก็กดไปเลย กดตรงลูกศรนะคะ ถ้าเราจะเอาตัวไหนก็กดโอเคไปเลยนะ เอาตัวไหนดีนะ อุ๊ย เอาหอยทากดีกว่าค่ะ ก็กดโอเคแล้วก็กดตรงนี้นะ ไปเริ่มกัน นี่ค่ะ ให้เรากินอันนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนตายไปแล้ว ว้าว แล้วก็เก็บกินไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราเก็บกินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าเราไปชนคนนะคะ เราก็จะตายแล้วเราก็จะเริ่มใหม่เลยนะคะทุกคน ว้ายนอนเยอะ ว้ายมีคนตายค่ะ โอ้โห อร่อยเหาะจริงๆ ว้าว <laughs> อร่อยเหาะ เริ่มตัวใหญ่แล้วค่ะทุกคน สวัสดีจ้า อ้าว สปีดเดี๋ยวโดนเราโดนกินตัวจะเลยนะ ว้าว เกือบไปแล้วนะคะ เราไปที่หนอนไม่เยอะดีกว่าทุกคน <laughs> เรากลัว ตอนนั้นเราเคยมีประสบการณ์หัวร้อนมาก่อนนะคะ ตอนนั้นนะคะ เราตัวใหญ่มากเลย และเราก็ไม่ขึ้นอันดับสักที เราตัวใหญ่มากเลยนะ แต่เราก็ไม่ขึ้นอันดับสักที เรา เอาชื่อนี้แบบชื่อลินลินนะคะ อย่าไปยุ่งกับพวกเขาเลย เดี๋ยวพวกเขาก็ตายเอง สวัสดีเจ้าตัวน้อยลีฟ เราสามารถล้อมได้นะครับ เดี๋ยวเรา จะล้อมตัวม่วงนะคะ นี่ค่ะล้อมเรียบร้อย ถ้าเราล้อมเราก็ต้องระวังไปโดน
ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินแต่ไม่มีเงินเหลือ
โอ้ยโฆษณาเลยเนี่ย
ไม่มีเงินเพียงพอสำหรับเกษียณสำราญ เพราะไม่ใส่ใจการจัดการความเสี่ยง
โอเคค่ะ ถ้าเราตายอีกรอบเราจะปิดคลิปแล้ว <laughs> เราไปเลือกตัวละคร เอา สีม่วงอันนี้ดีไหมคะทุกคนสวยไหม สีม่วงอันนี้ละกันค่ะไปเลย ว้านั่นนะ อุ้ยตัวใหญ่วู้ทุกคนเขาตัวใหญ่มาก อ่ามาดูเราเลย โอ้แต่ละตัวตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน อ้าวโอ้มีเขียวแฝดด้วยนะคะทุกคน สีม่วงตัวมาก ค่อยๆไปไม่ต้องรีบนะคะ ว้าวฉันตกใจ เธอจะสปีดทำไมฉันเสียวเธออ่ะ อู้มีแฝดหลายตัวเลยนะคะทุกคน เมื่อไหร่จะมีคนมาปาดเราสักทีนะ เราอยากกิน เพราะเราจะได้ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน ถ้าเราสปีดเยอะๆนะคะทุกคนมันจะตัวเล็กลงนะ อันนี้เราพูดจริงๆนะคะ ต้องระวังตัวเขียวนะคะทุกคน อุ้ยตัวเขียวนี้ตัวยาวมากเลยอะ โอ้ตัวนี้ก็ตัวยาว ฉันยังไม่ถึงอะไรเลย โอ้ตัวเหลืองยาวจัง ฉันจะปาด นี่ทุกคน เราปาดได้แล้วนะคะ เย้ เราเริ่มตัวใหญ่แล้วค่ะ สวัสดี คุณแคนดี้ จับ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  โอ้โห เราจะพยายามไม่ตายนะคะ มันจะตายตัวเขียวเนี่ยแหละทุกคน ถ้าตานี้ตายเราปิดคลิปเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปยาวเกิน อุ้ยกระตุกนะคะ เมื่อกี้ค้าง เราจะล้อมตัวไหนดี ตัวนี้ไหมทุกคน ตัวเนี้ย ล้อมสองไปเลยจ้า นี่ ตัวเล็กบอก ฉันเพิ่งมาฉันก็จะตายแล้วเหรอ ให้มันกินไปนะคะ มันจะได้ตัวยาวๆ นี่ตายแล้วจ้า อร่อยเหาะจัง 72 นาที <laughs> ฮ่าฮ่าเสร็จค่ะล่ะ ล้อมไป ล้อมไป เย้ ก็เอาละค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้เราไปละค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายค่ะ